สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนมิถุนายน คลิปนี้เราก็มาดูดวงรายเดือนกันต่อ แต่เป็นการอ่านที่ภาพรวมนะ เกิดขึ้นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของคุณด้วยนะสำหรับผู้ที่เกิดราศีพฤษภคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาจนถึง 14 มิถุนาแต่ตามหลักโหราศาสตร์ไทยถ้าคุณทราบเวลาเกิดระวังลักอยู่ที่พฤษภจะดูได้ตรงกว่านะ ในเดือนนี้ดาวศุกร์ดาวประจำตัวของคุณยังอยู่ในภพสหัชชะ คุณจะมีการเดินทางบ่อยเข้าสังคมบ่อยต้องติดต่อกับพี่น้องเพื่อนฝูงอยู่เสมอได้รู้จักคนมากหน้าหลายตาดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือนอริด้วยจะได้รับความเดือดร้อนทุกข์ใจเพราะพี่น้องเพื่อนฝูงเช่นเพื่อนพี่น้องเจ็บไข้ไม่สบายคุณก็ต้องเข้าไปช่วยดูแลเป็นภาระหรืออย่างน้อยก็ต้องเข้าไปช่วยแก้ปัญหาเป็นที่รับฟังเป็นที่ปรึกษา หรือถึงขั้นผิดใจกับเพื่อนพี่น้องไปเลยก็มีควรรักษาระยะห่างไว้บ้างจะดีกว่า บางท่านอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายวิถีชีวิตบางอย่างแบบไม่คาดฝันนะไม่คิดว่าจะต้องเปลี่ยนเช่นมีการเปลี่ยนหุ้นส่วนเปลี่ยนที่ปรึกษาเปลี่ยนผู้ร่วมหุ้นลงทุนเปลี่ยนแฟนเปลี่ยนคู่ อาทิตย์และมฤตยูทับลัคดวงคุณมีเรื่องที่จะต้องร้อนใจอยู่แล้วอาจจะต้องเดินทางโดยกระทันหันมีเรื่องพลิกล็อกมีเรื่องที่เหนือความคาดหมายในชีวิตอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุด้วยแล้วก็มีเกตอยู่ในภพพันธุร้อนใจเหน็ดเหนื่อยใจเรื่องในครอบครัวต้องเข้าไปบริหารจัดการเรื่องราวต่างๆมากมายอย่างที่บอกนะเช่นพี่น้องไม่ถูกกันญาติพี่น้องเจ็บไข้ไม่สบายญาติทางครอบครัวคนรักคู่ครองมีปัญหาเป็นภาระที่คุณต้องแบกรับ ในด้านการงานราหูเจ้าเรือนการงานอยู่ในภพวินาศ การงานในภพวินาศเนี่ยส่งผลดีในลักษณะงานที่คุณทำเบื้องลึกเบื้องหลังงานที่ต้องทุบรื้อตึกสร้างสะพานงานที่ปรึกษางานเกี่ยวกับสื่อโซเชียลงานออนไลน์ต่างๆนะ หรือว่างานโปรเจกต์ระยะยาวๆงานโครงการใหญ่ๆงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศก็จะมีกำไรดีได้ผลตอบแทนสูงแล้วมีเสาเจ้าเรือนศุภะอยู่ในภพการงานผู้ใหญ่จะสนับสนุนผลักดันให้คุณก้าวหน้าในหน้าที่การงานมีโอกาสที่คุณจะได้รับบทบาทที่สำคัญได้ทำงานใหญ่ๆได้ทำงานสำคัญเรียกว่าเป็นโอกาสดีในชีวิตการงานเลยส่วนคุณที่ทำธุรกิจส่วนตัวคุณจะมีลูกค้ามีคู่สัญญาเข้ามาเยอะ ลงทุนร่วมหุ้นกับพี่น้องเพื่อนฝูงกับคนรักคู่ครองก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จได้เพียงแต่ข้อสัญญาข้อตกลงเอาให้ชัดนะราหูกับพฤหัสเป็นดาวคู่หลอกคู่ลวงคู่หักหลัง ระมัดระวังระแวดระวังไว้ก่อนอย่าประมาท ในด้านการเงิน วันที่2มิถุนาดาวพุธดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณและดาวเจ้าเรือนปุตตะเข้าทับลัค ดาวพุธนี่เป็นดาวโชคประจำเดือนนะดาวการงานทับตัวการเงินวิ่งเข้าหาคุณจะคิดเรื่องเงินเงินทองทองมองหาช่องทางในการทำมาหากินในการหาเงินมุ่งมั่นที่จะเก็บออมทรัพย์สินเงินทองให้ได้มากที่สุดนะเรียกว่า คืออยากรวยละนะแต่ต้องเก็บสะสมให้ได้มากๆแต่คุณจะมีโชคในเรื่องของการเงินหาเงินเก่งหาเงินได้จากความสามารถของคุณมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ดีมีไอเดียใหม่ๆในการหาเงินแล้วก็มีโชคจากบุตรหลานบริวารคนที่อายุน้อยกว่าจะนำโชคลาภมาให้ คุณที่ชอบเสี่ยงไม่รู้จะเล่นเลขอะไรก็เลขเกี่ยวกับบุตรหลานบริวาร ดาวพฤหัสบดีดาวเจ้าเรือนมรณะและเจ้าเรือนลาภะอยู่ในภพวินาศดาวเป็นราชาโชค เรื่องงานเนี่ยจะทำให้คุณได้เงินนะคุณที่ทำธุรกิจลงทุนในต่างถิ่นต่างแดนประสบความสำเร็จดีได้ผลตอบแทนสูงได้มรดกได้เงินจากความตายความสิ้นสุดเงินประกันเงินบำเหน็จคงค้างต่างๆแต่ว่าจะมีความยุ่งยากตามมา เกี่ยวกับการแบ่งมรดกถูกโกงจากคนใกล้ชิดหรือว่ามีเรื่องผิดหวังเสียใจมีคดีความ ในด้านค่าใช้จ่ายคุณก็จะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างมากเสียเงินแบบไร้สาระนะใช้เงินเก่ง ทำอะไรควรรอบคอบมากๆความประมาทพลั้งเผลอจะทำให้คุณเสียเงินเสียทองหรือว่าต้องไปใช้หนี้แทนคนอื่นอย่าไปค้ำประกันใครดีที่สุดเลยวันที่15มิถุนาดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนพันธุเข้าพบการเงิน คุณจะมีโชคเกี่ยวกับอสังหานะคุณจะซื้อขายบ้านที่ดินรถทำได้แล้วก็ได้ราคาค่อนข้างดีทีเดียววันที่18มิถุนาดาวพุธดาวเจ้าเรือนการเงินและเจ้าเรือนปุตตะก็เข้าพบการเงินดาวเป็นเกษตร เป็นโอกาสดีนาทีทองของคุณดาวการเงินเป็นเกษตร คุณจะหาเงินได้มากหาเงินได้เป็นกอบเป็นกำสภาพคล่องทางการเงินดีมากนะหยิบจับอะไรได้เงินได้ทองแล้วก็มีเครดิตทางการเงินดีคุณที่เป็นเจ้าของธุรกิจรายได้ดีมากพ่อค้าแม่ขายจับสินค้าได้ถูกกับตลาดนะทำให้คุณขายดีมีกำไรดีคุณที่ทำงานประจำ จะได้งานที่มีรายได้ผลตอบแทนสูง และถ้าคุณคิดจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆเป็นโอกาสดีเลยนะเริ่มต้นลงมือทำเลยประสบความสำเร็จแน่นอนมีความคิดมีไอเดียสร้างสรรค์ดีๆมีโชคจากการลงทุนมีโชคจากการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแล้วก็มีโชคลาภลอยด้วย ในด้านความรัก อังคารดาวคนรักคู่ครองของคุณอยู่ในภพสหัชชะอยู่ติดกับตัวคุณเลย คุณที่แต่งงานมีครอบครัวแล้วก็จะรักกันดูแลกันเหมือนเพื่อน เป็นเพื่อนคู่คิดเป็นที่ปรึกษาคอยให้การช่วยเหลือสนับสนุน หรือว่าคุณอาจจะถือโอกาสนี้นะชวนกันไปเดินทางท่องเที่ยวพักผ่อนเปลี่ยนบรรยากาศ เป็นการกระชับความสัมพันธ์แล้วก็เติมอะไรใหม่ๆให้กับชีวิตคู่คุณบ้าง คนโสดคุณจะได้พบเจอความรักในแวดวงใกล้ๆตัวคุณ อาจจะเป็นเพื่อนกันมาก่อน แล้วพัฒนาความสัมพันธ์กันขึ้นไป หรือพบเจอกันจากการเดินทาง เจอกันโดยบังเอิญ เพื่อนฝูงแนะนำให้ได้รู้จักก็ได้ นี่คือภาพรวมของชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนมิถุนายน ขอให้คุณมีความสุขมากๆในเดือนนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการแชร์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีจ้า